คาเลนถูกคำสาปของเงามืด ครอบงำเดินไปโดยไร้ความภูมิใจ รู้ดีว่าทุกความพยายามจะล้มเหลว เฉพาะผู้ที่ใกล้ชิดเขาจริงๆ เท่านั้น ที่รู้ถึงภาระที่เขาต้องแบกทุกเช้า ความพร่ามัวจับความคิดของเขา ความตั้งใจพร่ามัวแขนขากราวกับมีก้อนหินล่องหน ทุกการเคลื่อนไหวต้องใช้แรงกว่าที่ควร แม้ความมุ่งมั่นของเขาจะสว่างไงโซ แต่ความแข็งแรงก็จางหายไปก่อน เวลานักรบคนอื่นฝึกซ้อมและหัวเราะ แต่พลังของคาเลนไหลออกไป เร็วกว่าที่เขาจะเรียกกลับมาได้ว่าไขมันติดตัวอย่างดื้อรั้น เป็นสัญลักษณ์ว่าพลังงานที่เก็บสะสมยังถูกขังใช้ไม่ได้ เกินกว่าความเหน็ดเหนื่อยเงามืด ก็ยังพร่ำบอกถึงภัยร้าย โรคร้ายที่โจมตี ผู้ที่ร่างกายไม่สามารถเปลี่ยนพลังงานเป็นชีวิตได้ ชีวิตถูกขโมยไปอย่างช้าและเจ็บปวด ด้วยความมุ่งมั่นที่จะสู้ คาเลนออกจากหมู่บ้าน เดินตามทางคดเคี้ยวสู่ภูเขาป่าเข้าตามหาพ่อมด ผู้แถวที่รู้ความลับของไฟที่ซ่อนอยู่ในร่างกาย หลังจากหลายวันของการปีนป่ายและความเหน็ดเหนื่อย เขาพบชายชราที่นั่งอยู่ริมสระน้ำที่แวววาวเหมือนทองเหลว
เงามืดไม่ใช่เวทมนต์พ่อมดพูดเบาๆ มันคือพลังงานของตัวเธอเองที่หลับอยู่ จนกว่ามันจะตื่น ความแข็งแรงของเธอจะจางลง ความคิดพร่ามัว และร่างกายจะหนักเกินไป พ่อมดหยดน้ำสายชูสีทองเพียงไม่กี่หยดลงในน้ำช้อนชาก่อนมื้ออาหาร เขาแนะนำ นี่จะปลุก A M P K ไฟลับในร่างเธอ ไขมันจะกลายเป็นพลังงาน พลังงานไหลกลับมาและสมองใสชัด
คาเลนดื่มน้ำหมอกในหัวค่อยจางลง ความหนักบนแขนขาหายไป ร่างกายกลับเชื่อฟังอีกครั้ง เขาไม่ได้สู้กับกองทัพหรือมังกร แต่เขาชนะสงครามที่ยากที่สุด สงครามภายในตัวเอง